อันนี้คือผักกระเดาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ปูนาจะนำมาลวกนะคะ โอ้ยได้เยอะมากเลยนะคะ ผักกระเดา เดี๋ยวปูนาจะลงเอามาลวกแล้วก็ลวกแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวก็เอาขึ้นพี่น้องบ่ต้องลวกดนเพิ่นว่าถ้าลวกดนเนี่ยมันสิบ่แซ่บนะคะ โยนลงไปนะคะ โยนลงไปแล้วก็เอาออกนะคะ โอ้ยได้บักหลายนึงพี่น้อง ได้บักหลายนึงโอ้ยผักกระเดาข่อยได้บักหลายนึงเบิ่งเนี่ยพี่น้อง นี่ค่ะบ่ต้องลวกดนแล้วค่ะพี่น้องเอาจุ่มน้ำจุ่มน้ำแล้วค่ะเป้าเอาขึ้นพี่น้องโอ้ได้บักหลายนึงป้าพี่น้องผักกระเดาข่อยเดี๋ยวมันก็ยุบค่ะพี่น้องค่ะนี่พี่น้องจุ่มจุ่มจุ่มแค่นี้ค่ะบ่ต้องจุ่มดนเลยค่ะ จุ่มแป๊บแป๊บเดียวก็เอาขึ้นได้แล้วพี่น้อง จุ่มเพราะเป็นพิธีเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปจุ่มดนถ้าจุ่มดนนะมันสิมันสิลวกมันได้หลายคักได้อีหลีเด้อพี่น้องบ่ได้หน่อยๆเด้ได้บักหลายนึงโอ้ยน้องจะแม่น <laughs> เฮ็ดบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยได้ข่อยนี่ก็ได้โอ้ยจะแม่นอีหยังนี่อ่ะใส่ลงไปบัดนี้เฮ็ดอันปล่อยมันเย็นแล้วปูนาก็จะเอาไปแช่แข็งไว้นะคะ เอาไว้กิน ไว้กินอันด้นดนพี่น้อง เป็นการถนอมอาหารอีกแบบนะคะไม่เห็นบ่พี่น้องเขาเจ้าอันที่เขาเจ้าอัน คนไทยเขาจะเฮ็ดอันสะเดาส่งนอกอ่ะ นี่เขาเจ้าก็เฮ็ดจังซี่พี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าสิใส่สารปลอดเด้อพี่น้องมันสิบ่มันสิบ่สดคือเฮาเฮ็ดเองเขาสิใส่สารปลอดเวลาเขาลวกเขามีสารผสมนะคะ เพื่อจะให้สะเดาอยู่คงอยู่ทนอยู่นานนะคะ ฉะนั้นของอะไรก็ตามที่แช่งแข็งมานะมันมีสารปลอดแน่นอนอยู่แล้วนะคะ มันไม่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ นี่แต่อันนี้นะโอ้ยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้อันสุดท้ายเด้อพี่น้องโอ้ยได้บักหลายหนึ่งคนนะเอ้ยได้บักหลายหนึ่งพี่น้องเลิศสแมนแต่นไหมคะ ผักสะเดานะคะ ปลูกเองค่ะ เดี๋ยวปูเป็นว่าลองกินมั่งสะเดานี่พี่น้องอืมขมอำลำพี่น้องผู้ใดมากินก็อืมอืมดอกสะเดาพี่น้องอืม ผู้ใด เอ่อเฮ็ดน้ำปลาหวานเนาะพี่น้องเนาะ อืมหวานเป็นลมขมเป็นยาอืมอืม อืม แซ่บแซ่บ มันขมพี่น้องแต่ว่ามันแซ่บ อืมเห็นบ่ปิดเตา เสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องลวกนาน อืมเห็นบ่พี่น้อง เวลากินตอนแรกๆมันก็สิขมพี่น้องแต่ว่าเวลาเคี่ยวเคี่ยวไปดนๆนี่มันจะมัน มันจะมันในปากโอ้แซ่บพี่น้อง โอ้ยจะแม่น นี่แหละบ่คือฮอด บ่อยากกลับเมืองไทยก็นอนแนวนี้พี่น้องเอ้ยข่อยมีกินซุสิ่งซุอย่าง อยู่อเมริกามีกินซุอย่าง ว่าแต่อยากอหย่างพี่น้องเอ้ยหามาปลูกได้กินซุอย่าง ปลูกทุกอย่างที่ชอบกินกินทุกอย่างที่ชอบปลูกเห็นบ่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะผักกระเดาข่อยผักกระเดาลวกนะพี่น้องหลังจากนั้น ข่อยก็สิปล่อยให้มันเย็นได้อค่ะพี่น้องเด้อปล่อยเย็นแล้วก็สิแพ็คแพ็คใส่ถุง แพ็คใส่ถุงแล้วก็เอาไปแช่แข็งนะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ผักสะเดาลวกค่ะ เดี๋ยวปูน่าจะปล่อยให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะมาแพ็คแพ็คแพ็คใส่ถุงนะคะแล้วเราก็ จะเอาไปแช่แข็งไว้กินไว้นานๆเป็นการถนอมอาหารนะคะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะปูน่าจะพาเพื่อนๆมา นี่มันเริ่มเย็นแล้วนะคะผักสะเดานี่มันเริ่มเย็นเดี๋ยวปูน่าจะพาเพื่อนๆมาแพ็คนะคะมาแพ็คใส่ถุงเนี้ย แล้วเราก็จะเอาไปแช่แข็งนะคะเอาไว้กินนะคะการถนอมอาหารค่ะเพราะว่าผักสะเดานี่มันหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งนะคะมันจะมาออกดอกผักสะเดาจะดอกผักสะเดานี่มันจะมาออกช่วงประมาณเนี่ยประมาณมีนานี่นะพี่น้องเราต้องเก็บนะคะไว้กินนานๆนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันแพ็คของปูนากันจ้า มาค่ะมาแพ็คกันนะคะมาช่วยปูนาแพ็คกันนะคะ ไม่ต้องทำสวยพี่น้อง ปูนาก็จะยัดลงไปแบบนี้ให้พี่น้อง มาเปลี่ยนถุงดีกว่าพี่น้องค่ะ ถุงเมื่อกี้มันไอ มันโบยาวพี่น้อง ใส่ถุงแบบนี้ดีกว่ามันยาวมันถึงจะมันถึงแบบว่ามันถึงจะเป็นแบบ ไม่หักไม่งอพี่น้องใส่แบบนี้ดีกว่านะคะ มันถึงจะได้ความยาวโดยที่ ผักสะเดาบ่งอพี่น้อง เวลาเราดึงไอ้เวลาเขาเอาออกมากินมันจังสิบ่อัน บ่อัน บ่มุนพี่น้องมันถึงจะแบบว่า ออกมาในสภาพเดิมนะคะ ใส่ไปหลายๆเนี่ยพี่น้อง เวลากิน เวลาออกมากินนี่ก็ อัน ถือออกมาเทื่อละถุงละถุงสินะพี่น้องนี่ นี่พี่น้องใส่ไว้จังซี่นะคะ ใส่ถุง แล้วหลังจากนั้นเราก็ปิด ปิดถุงค่ะ โอเค อันนี้ถุงหนึ่งเสร็จไปแล้วนะคะ เขามาอยู่เมืองนอก เมืองนาพี่น้อง อัน บางเทื่อเขาปลูกผักหลายๆหรือจังอันแบบว่ากินบ่ทันจังซี่พี่น้อง บักพริกบักเขือจังซี่ก็ต้องเอามาแช่พี่น้อง ต้องเอามาแช่ แช่แข็งไว้นะคะ จะได้ได้กินแบบว่าช่วงบางเทื่อหน้าหนาวเนี่ย หน้าหนาวบางเทื่อแบบมันก็บางปีมันก็หนาวพี่น้อง ฉะนั้นเราก็แช่แข็งไว้ เราก็สิได้มากินช่วงหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นการถนอมอาหารไปในตัวนะคะ บางครั้งหน้าช่วงหน้านุ่งหน้าหนาวนี่ อันผักบางอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่มีกินเนาะ เราก็ต้อง อันเฮ็ดไว้ เวลาหน้าหนาวมาเราก็ออกมากินได้เด้พี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ปูนาก็สิเฮ็ดไว้จั่งซี้จ้ะนี่ ใส่ถุงใส่ถุงไว้จั่งซี้พี่น้อง อ่ะ เอา ใส่อีก มันน้อยไป อันนี้มันน้อยไป ถุงนี้มันน้อยไป เนาะ ได้สามถุงแล้วนะ ได้เยอะอยู่นะ พี่น้องเอ้ย อยู่อเมริกาก็มีผักกะเดากินเด้อจ้า ขยันปลูกขยันกินนะคะ อยู่อเมริกา ปลูกทุกอย่างที่ชอบกินนะพี่น้อง ว่าแต่อยากกินอีหยัง อันอยู่เมืองไทยนี่ ส่วนมากคนเมืองไทยก็สิปลูกผักฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ อัน คนอยู่อันฝรั่งเมืองฝรั่งก็ปลูกผักไทยกินกันพี่น้อง เพราะว่าหยัง ผักฝรั่งมันราคาถูกค่ะ อยู่ที่นี่มันราคาถูกนะคะ แต่ว่าประเทศไทยเราพากันปลูกผักฝรั่งกินกัน เพราะว่าเขาบอกว่าประเทศไทยมันราคาแพง ผักผักพวกผักผักฝรั่ง เป็นว่ากลับกันเนาะพี่น้องเนาะ คนไทยอยู่ที่เมืองนอกก็ปลูกผักไทยกิน ผักอะไรที่ชอบกินก็หาสรรหามาปลูก คนไทยก็เอาผักฝรั่งมาปลูกกินกัน โอ้ยเนาะ ผัก ประเทศไทยเฮาพี่น้องเอ้ย ผักบ้านเฮาน่ะแซ่บกว่าผักฝรั่งอีกสิบอกให้ ปลูกผักปลูกหญ้าบ้านเฮาพี่น้อง ผักที่มันแบบธรรมชาติธรรมชาติกินกันมาแต่น้อยๆพี่น้อง โอ้ยแซ่บกว่าผักฝรั่งเด้อสิบอกให้ บ่ต้องไปเห่อผักฝรั่งหลายพี่น้อง ราคาแพงอีกต่างหาก เนี่ย กินผักกินหญ้าบ้านเฮาเอามาปลูก โอ้ย มีประโยชน์คือกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ บ่ต้องฉีดยาพร้อมพี่น้องนี่ของพวกนี้บ่ต้องฉีดยาเด้อค่ะ โอเคค่ะพี่น้องนี่นี่ได้แล้วพี่น้อง ได้มาห้าถุงนะคะเสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้องนี่ หลังจากนั้นปูนาก็จะเอาไปแช่ตู้แข็งพี่น้องโอเคนะคะพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูนาด้วยค่ะพี่น้อง อยู่กินแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาในอเมริกานะคะได้เวลาไปอาบน้ำแล้วไปทำงานเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆอยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนได้อจ้ะเด้อขอบคุณที่เข้ามาติดตามก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยใครที่เข้ามาแล้วนะคะคนใหม่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะเพื่อปูนาจะได้ มีกำลังใจนำคลิปมาใหม่มาเสนอให้เป็นพี่น้องๆได้ติดตามรับชมรับฟังเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะเฮงๆรวยๆกันสู้ๆผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อสวัสดีค่ะ